อายุน้อยร้อยล้านเปิดโครงการยืมเงินฉุกเฉินเพื่อพ่อค้าแม่ขายให้ยืมเงิน 5,000 อายุน้อยร้อยล้านครับเปิดโครงการยืมเงินฉุกเฉินเพื่อพ่อค้าแม่ขายโดยก้อง อรรฆรัตน์ครับและน็อต วรฤทธิ์พิธีกรรายการอายุน้อยร้อยล้านนั้นเปิดโครงการดีๆครับสำหรับช่วยพ่อค้าแม่ขายโดยการเปิดโครงการเงินยืมฉุกเฉินเพื่อพ่อค้าแม่ขายโดยน็อตโพสต์ IG ส่วนตัวครับพร้อมกับข้อความว่าพ่อค้าแม่ขายที่เดือดร้อนจากวิกฤตเศรษฐกิจโควิด-19 ค้าขายไม่ได้และไม่ได้รับเงินช่วยเหลือใดๆฟังทางนี้เรามีโครงการดีๆมาบอกกับโครงการยืมเงินฉุกเฉินเพื่อพ่อค้าแม่ขายเพราะเราเข้าใจหัวอกพ่อค้าแม่ขายเราจึงอยากให้กำลังใจให้ทุกๆธุรกิจได้ไปต่อโครงการนี้เราได้เพื่อนๆ SME จากหลายส่วนมาช่วยกัน และในยามยากลำบากเราจะไม่ทิ้งกัน โดยเปิดให้ยืมเงินสายละ 5,000 บาทไม่มีดอกเบี้ย วันศุกร์ที่ 24 เมษายน เวลา 16:30 น.ติดตามชมสด 2 ช่องทาง Facebook Fanpage อายุน้อยร้อยล้านและทาง YouTube Channel Mushroom TV และสำหรับหนุ่มก้อง อรรฆรัตน์นั้นครับได้โพสต์คลิปและภาพโครงการลง IG ส่วนตัวพร้อมกับข้อความด้วยว่าโครงการยืมเงินฉุกเฉินไม่มีดอกเบี้ย ใจใจกันนะครับคิดแบบฉุกเฉินก็ทำกันแบบฉุกเฉินพรุ่งนี้ 16:30 น.เรียกว่าเป็นโครงการดีๆของ2หนุ่มอย่างน็อตและก้องนะครับที่คิดกันแบบฉุกเฉิน ช่วยเหลือพ่อค้าแม่ขายครับใครที่สนใจนั้นครับกับโครงการนี้ลองติดตามกันดูครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ